ก็สวัสดีฮะอยู่ผม joker515 นะครับอยู่กับเกม HoN นะผม ตอนนี้ก็หลุดไป2ตัวนะครับกับฮีโร่ Parallax มีการโหวตคอรีนะครับมาไม่รีไม่เกี่ยว เป็น replay นะครับทุกคน นะผมโหวต yes หรือ no เนี่ยก็ไม่เปลี่ยนแปลงผลนะครับก็คือเกมนี้เนี่ย ไม่มีการรีเกิดขึ้นนะครับก็จะเหลือ Parallax นะครับแล้วก็แทงอีก2ตัวก็คือช้างกับเดโวฝ่ายตรงข้ามนะครับผมมีด็อกเตอร์ เมสเบนนะครับโซลิเปอร์เอเปกนะครับแล้วก็โซ อะไรครับ2โซ โซติสโซลิเปอร์ รีไปโหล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 รีไปดิด็อกเตอร์บอกนะครับ รีหน่อยจ้าช้างบอก เมสเบนบอกว่ากดเริ่มใหม่ได้ไหมครับ เหมือนจะมีทุกคนอยากจะรีนะครับแต่ก็ มีคนโกหกหรือว่ามีคนไม่อยากรีต้องการ6เสียงตอนนี้มีอยู่8คนนะครับต้องการ6เสียงหมายความว่าอย่างน้อยๆเลยนะครับมี3เสียงไม่กดนั่นเองอาจจะ3จะ4จะ5จะ6จะ7จะ8เราไม่รู้ กดและรีดีเพื่อนโหลโหลด็อกเตอร์บอกนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อนะ กดดีนี่ แม่งเอ้ยบอก กล้วยเอไปบอกกล้วยรีดีรีคืออยากดูได้จังเลยว่าใครกดไม่กดบ้างนะครับซึ่งมันดูไม่ได้อันนี้ไม่เกี่ยวมันแค่ขึ้นมาว่าใครมันตอนนี้มันมีการรีนะแต่มันดูไม่ได้จริงๆนะครับพยายามแล้วนะ มันไม่มีวิธีทางดูนะต่อให้แบบไปเข้าดูฮีโร่แต่ละคนเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้บอกว่า Parallax กดหรือไม่กดไงมันก็ ดูไม่ได้นะครับผม หรือเหมือนใครบอกว่าดูได้ก็ไม่รู้นะ ผมก็พยายามดูไม่น่าได้ อ่ะครับว่าหลุดไปแล้วครับตอนนี้ เป็นเกม 3-5 ครับเหลือแท้ง2 Parallax 1นะครับ Parallax เรียกตัวอะไรตัวเวทตัว skill อะไรก็ว่าไปนะ มีการโหวตถึง4ครั้ง4คราวนะครับก็ไม่มีการรี คน no ก็ยังคง no อยู่เหมือนเดิมนะครับ มาดูว่าจะไหวเปล่านะครับเหลือแท้ง2กับ Parallax damage จะพอไหมเนี่ยตอนนี้อย่าลืมนะว่ามีเมสเบนนะครับที่เป็นของแสลง Parallax อยู่แล้วของแสลง Parallax กับด็อกเตอร์ ปาดสวย ได้ first blood เดโวไม่อยู่อีกเหรอเดโวมาช้าอีก ก็คือเมดเบนไม่ต้องทำอะไรหรอกรอ ulti ตอน Parallax mana หมดหรือ mana เหลือสักครึ่งหนึ่งก็อาจจะถึงตายได้หรืออาจจะสาหัสก็ได้นะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วรอ teleport มา ulti Parallax อย่างไง Parallax ก็ใช้ mana เยอะอยู่แล้วนะครับไม่มีทางที่จะ save mana หรือว่าใช้น้อยๆได้หรอกปาดไป2ที mana รอไปเท่าไหร่แล้วเปิด ulti นี่โอ้โหเปิด ulti ปาดไปกลับหายไปครึ่งนึง นะ ยังไง mana ก็ต้องเยอะ ยังไงด็อกเตอร์ อันนี้โหมดอะไรเอ่ยนะครับโหมด CM นะครับผม นี่ต่อทำไม ต่อทำไม ด็อกเตอร์ต้องรอเวล6ก่อนนะครับถึงจะเก่ง Parallax ได้เลยนะครับ1 2 1 2โซก็ฟาร์มฟรี ฟาร์มอยู่ในป่า ก็ยืนตัวละเลนนะครับฝั่ง Parallax เอเปกก็ทำอะไรอะ stack creep มาฟาร์มโอ้โห เพื่อไม่ให้แย่งเลเวลกับเมดเบนนะครับตัวเอเปกก็ เอา creep ไปนะฮะส่วนเมดเอาตายแล้วส่วนเมดเบนก็ไม่ได้เวล <laughs> เอาแห้งเลยอย่างงี้ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่นี่ไง ก็เมดเบนเวล3เอเปกเวล2อ่ะก็คือดึง creep ป่ามาด้วย นะครับผม ปกติแล้ว นะครับจะดึง creep ตัวเองฝั่งบน เอา creep เราไปชนกับ creep ป่าและ creep ฝั่งศัตรูให้เพื่อนแต่อันเนี้ย <laughs> เอา creep ฝั่งศัตรูไปชนกับ creep ป่าก็เป็นของเอเปกเต็มๆเลยครับ เฮ้ยทีเดียว แต่มันก็ชนทีเดียวไม่ได้ชนเยอะ ปาดไปอย่างไงเรียบร้อยครับผมด็อกเตอร์ โดนไป3เม่งนะครับ3ตัว ก็ยังไม่เอา ulti นะ ulti มันแรกๆอันจะไม่มันเปลือง mana แรกๆอะมัน mana ไม่พอ เล่นดีๆไม่ต้องแจกหลักด็อกskill Parallax ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ skill 1ก็คือจะมีเสาอยู่ skill 2ก็คือสไลด์จากตัวเองไปหาเสานะครับถ้าเราปาดโดนนะครับสามารถ ปาดได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะประมาณนี้สามารถใช้ skill 2ได้อีกครั้งหนึ่ง skill 3ที่ตัว ulti ก็จะมีออร่ารอบตัวนะครับ ก็จะแรงนั่นเองนะ ก็วิธีเล่นก็ ไม่ยากนะครับปาด1 2 1 2แค่นั้นแหละ ปาดสไลด์ให้โดนพอ ก็ช่วงนี้อาจจะมีผู้เล่นใหม่ถามผมเยอะนะประมาณ2คน ถามพี่เล่นยังไงอ่ะเอาของยังไงอ่ะ โอ้ก็มันก็ยากอยู่นะเกม MOBA เนี่ย ต้องทำความเข้าใจนานต้องเล่นอ้าวโซมาแล้วโซตันครับ ออกทันไหม นี่สไลด์ออกไปโอเค
The darkness is attacking one of your structures.
สไลด์หนีได้ครับผม แต่ก่อนตอนนี้มันโหดมากเลยนะคนเล่นบ่อยเดี๋ยวนี้ก็ นานๆจะเจอทีหนึ่งนะครับ ว่าไงฮะโซริปเปอร์ ได้รุนเฮดด้วย ปาเข้าไปอ้าวว่าไงจ้าเอ๋ เรียบร้อยครับผมได้อยู่ กดไป 40อ้าว รีไม่อ๋อเดโวมานาเต็มไว้ นึกว่ารีไม่เผื่อแพ้เพื่อนฝูง ป่าทำไมฮะตี ตี ยังเดี๋ยวก่อนรอ skill cooldown รอ skill cooldown แล้ว นี่ปาดอีกทีนึง
Why can't we be friends?
โอ้5ตัวนี้ได้ด็อกเตอร์ทั้งนั้นเลยเนี่ย แล้วด็อกเตอร์4อ่ะ มาอาบันตีนะครับเวล9 skill 1ก็ความแรง 10% ของ mana ก็คือ mana 1,000 ก็จะได้ 100 นะครับอันนี้
ศัตรูหายไป
mana 900ก็ได้90บวกอีก70 skill 2ก็มี damage อยู่100กว่า แล้วใบด้วยนะครับใบบวก slow ใบ1วิ slow 50% ทั้งใบทั้ง slow ช่วยกันหวาดให้ผมเดี๋ยวเดินเองอ้าว
The darkness is attacking one of your structures.
เคช้างบอก คือให้หวาดให้หน่อยเดี๋ยวเดินแก๊งเองอะไรประมาณนี้
ศัตรูหายไป
แต่ที่เหลือเป็นแท้งหมดเลยเว้ย ไหวป่ะ ช้างกับเดโวอ่ะอย่างน้อยมีตัวยืนแล้ว2ตัว ตอนนี้ โอ้โหไม่มีตันเลยเหรอช้างอาจสไลด์ตันได้นะแต่ตัวตันดีๆไม่มี นี่อ้าวโดนแล้วด็อกเตอร์ จะไงเดโว มาบับลงล่างแล้ว เมเบนยังไม่6ครับเวล5อยู่ปาดไปเรียบร้อยตายครับผม นี่ได้มา 2
Light them up will rise.
70มาแล้ว
The dark matter
มันโดนใบ้ไงมันหนีไม่ได้
is eliminated.
เดโวตายเหมือนกันนะครับ ไปกลัวโหมีเมดเบนพาแหลกให้มันเกิดไปเลยนะเมดเบนตัว R ทีเดียวตายแล้ว มานาเดี๋ยวสัก เท่าไหร่ดี 80% ไหมลด80ผมว่าตายแล้ว อันตีมันทำไม่ผิดไม่ 120% ก็100อ่ะ น่าจะเกิน100อ่ะเกิน 100% น่ะหมายความว่ามานาลดเท่าไหร่คือแม่งโดนเท่านั้นน่ะ สวยแล้วตัวพาแหลกยังไงเล่นก็มานาเยอะกว่าเลือดอยู่แล้ว
We be friends.
ไปฮะโซลิเปอร์
ศัตรูหายไป
ดูแสงอวตารแม่งแสบตาเลย <laughs> เป็นไง ออกเป็น power supply ขั้น2นะครับเรียกว่าอะไรอะยามณีแดงอะ เมเบน6ยังเพื่อน
The darkness is attacking one of your structures.
เมเบนเวล 6 แล้ว เมเบนเอาแล้วพาแหลกลงมาแล้วครับ เอาเอเปกสไลด์หนีแล้วปาดเข้ามานี่ teleport หนีออกไปได้นะ เห็นนะครับเห็นเดินลงมาก็เห็นแล้ว ช้างไปกลางแทน เฮ้ยพาแลก ไอ้เมเบนแมนติเล่นๆชิวๆตั้งหนึ่งดอกดิ อ้าว ด็อกเตอร์ลูดมาแล้วครับ ยังไงโซลิเปอร์สาบเรียบร้อยแตก โซลิเปอร์นี่ก็ถ้า
ศัตรูหายไป
เวลเต็มมีคาถาฟ้านี่เลือดเกินครึ่งก็ตายนะโซลิเปอร์ตีทีเดียวตายพาแลกมานาหายเกินครึ่งก็อาจจะโดนเมดเบนตาย โอ้มีแทงครับโหตอนนี้มีโซลิเปอร์ ยังไงสวยได้มีอีก2ครับผม10-0ไปแล้ว โอ้ด็อกเตอร์จะตายแล้วแล้วโซวิ่งมาช่วยครับเรียบร้อยด็อกเตอร์ได้ kill เอ้ยมีตัวลมแทงอย่างโซลิเปอร์อยู่เว้ย อย่าไปกลัว 5-3 สบายสบาย ใจเย็นรอเมเบนเกิด <laughs> เลดตั้งกี่ตัว 2-3 ตัว ออกอะไรครับพาแรก จะเปลี่ยนจากรีมานานะครับเป็นไอคอนหรือเปล่า น่าจะเปลี่ยนนะคือมันสามารถแยกชิ้นส่วนได้ เดโว ฮุกเข้ามาโดนเอเปกครับแล้วกัดเมดเบนเมดเบนเมดเบน เมดเบนเอาตายคู่นะอื้อหือตายคู่แล้วตายอยู่จริงๆ ulti เมดเบนอ่ะมัน stun นะ จริงๆน่าจะ ulti ไปก่อน ลดเยอะลดน้อยไม่รู้แหละแต่ช่วยเอเปกรอดจากการกัดก่อนนะ
The darkness is attacking one of your structures.
เป็นผม ulti ไปเลยไง cancel กัดให้เพื่อนก็ยังดี พอจะ ulti เพื่อนตายห่าไปแล้ว ปาดเข้ามา โดนใบครับผมโอ้โหดิฟไม่ได้นะ
Why can't we be friends?
โดน ใบ มานะครับอุ้ยแต่ว่าแยกของมันไม่แยกที่บ้านนะดิ อ๋อไม่ออกหรอกไอคอนนะไม่ออกเป็นแจ๊สเปีย ไอเทมนี้ก็เพิ่มระยะของ skill เราต้องบอกไอเทมแล้ว skill นิดๆหน่อยๆนะเพราะว่าอย่างที่ทราบเราคลิปเราลงเพจด้วยแล้วเพจก็เป็นคนที่ ติดตามใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับเรียกว่า เกือบหมดของยอดวิวอะ
Answer is clear.
แล้วบางคนก็เป็นผู้เล่นเก่าที่ไม่เล่น 4-5 ปีแล้วหลงเข้ามาดูเขาอาจจะเอ้ยอันนี้คืออะไรวะเนี่ยนี่อันนี้คืออะไร
ถอยไป
อาจจะงง
Improve the universe.
ไปไหนอ่ะไปกลางออกกลาง
The darkness is attacking one of your structures.
กันแล้ว
ศัตรูหายไป
ไปช้าง ช้างสไลด์ไปก่อนนะครับโอ้ยโซลิเปอร์มีการเวทแล้วยังไงโซแอบชาร์จโอ้โหโดน2เหวอสวยยังไงโซลิเปอร์สับโอ้โหสับผิดตัวนะฮะไปสับ Parallax แต่ว่าตายอยู่ดี ถ้าสับช้างช้างตายเลยนะ <laughs> แต่สุดท้ายก็จบสวยอ่ะก็ตายคู่อ่ะ นะครับไม่ต้องลุมถึง5หมดแล้วครับเมื่อกี้อยู่กี่ตัว4ตัว ก็แลกไปฝ่ายละ2นะ แลกไปคนละ2มาเลือกดันทางเดียวเลยพาแรกบอกว่าให้ออกกลางแล้วดันไปเลยนะครับ ถ้าไป วิ่งไล่จับเมดเบนเนี่ยมันเสียเวลานะ
Yummy.
โอเคโหเดี๋ยวโบกัดไม่เข้านะครับ แม่งมีกันเวท ดีแม่งสับไปแล้ว ด็อกเตอร์ลูดมาโอ้โห หมดหลอด หมดหลอดพาแลกปาดมาอย่างไงออกได้ไหมเอ้ยยังลงไปได้อยู่ครับฮุกอ้าวโดนโซ ติด ตายไหมเอ่ยไม่น่ารอดเบ โดน skill หนึ่งพาแลกไป โอ้ด็อกเตอร์ว่าไงด็อกเตอร์ ลูดเข้ามาโอ้โหเจอปาดสวน ulti ลงไปแช่เอ้ย ดิฟออกไปได้ครับผม ยังไม่ตาย เมดเบนอยู่ไหนโอ้โหเมดเบนอยู่ล่าง เอเปกสไลด์มา เรียบร้อยครับพาแหลกได้อยู่ ด็อกเตอร์มานาหมดครับ skill หนึ่งสวนช้างตาย ป่าสวน เมดเบนต้องการคุณเมดเบนโอ้โหด็อกเตอร์ลงมาตีเข้าไปเหมือนด็อกเตอร์จะซื้อเกิดนะครับผมด็อกเตอร์รีบซื้อเกิดมาโอ้โหเอเปกระเบิดแล้วไม่ตายฮะ แล้วโซมา stun เจอหลุม2-1แล้วปาดขึ้นบนโอ้โห น่าจะปาดลงล่างดีกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวมีไอคอนนะครับรอ mana regen รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง <laughs> skill 2ติด cooldown อยู่ ปาดเข้าไป ปาดอีกทีหนึ่งอ้าว skill 2ไปเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนมาดี ตามมาพ่อนม ตามมาปาดไป ปาดอีกทีหนึ่ง ตามมา <laughs> ตามมาตีสวนเป่าหู skill 1ครับแล้วเก็บหมด โอ้สุดท้ายรอดนะผม แจม เฮ้ย โดนครับโดน โซลิเปอร์ไล่ พอแรกโหมาช่วยแกไม่กลับบ้านบ้างไง ไปเติมเลือดเติมมานาบ้างไป ด็อกเตอร์ ชาวช้างอ่ะ
Why can't you see this?
ลูนเฮดนะผม ปึ๊บโอ้ปาดไม่
The Darkness is attacking one of your structures.
โดน แต่ช้างสไลด์โดน 2ครับ skill 1ไป ulti แช่ ulti มาอีกทีนึงโอเค
Your salvation is necessary.
เมด เบนพยายามหาพื้นที่ฟาร์มอยู่นะ
The Hellborn have descended upon a Legion tower.
หนีบนหนีล่างเดียวเลยครับ พยายามฟาร์มเอาขวานกระจายก่อน
Understand.
ก็บอกเมดเบนไม่ต้องทำอะไรแล้วรอ ulti Parallax ตอน mana น้อยนี่แค่นี้ก็ตายแล้วเนี่ย
To improve the universe.
นั่นไงโดนเดโวคิวอีกแล้วมั้งเนี่ย
ถอยไป
โดนชาร์จ อ้าวโดนมาช้างตายแล้วเอเปกโอ้โหเอเปกเข้าหลังอีก ไม่ไหวครับกลาง4ตัวเอาเมดเบนตายอีกแล้วโอ้โหโดนเดโวเล่นนะครับ เดโวมีบิงแล้ว
Interstellar.
4ตัวอันตีปาดไปเก็บ1เก็บ2
Like
โอ้ยมานาจะ หมด
Why can't we be friends? But you will understand eventually.
มีการโหวตยอมแพ้อย่ามึงคอน นะ โอ้ดลีไม่ลีนี่
The universe.
<laughs> ปาดไป โอ้ อีกทีหนึ่ง เอ้ยอ้าวไม่รอดครับผม20ตัวไปแล้ว
Why can't we be friends?
15 ที20 คิว
For interstellar peace.
มาชิ้นต่อไป
The Legion have descended upon a Hellborn tower.
เป็น เสื้อน้ำแข็ง โอ้เมเบนตาย4เลยเว้ย
Understand eventually.
เมเบนกับพาแรกแกไม่เคยเจอหน้ากันเลยใช่ไหม <laughs> เจอกันนิดนึงข้างล่าง มาเมเบนได้ขวานกระจายแล้วครับ
Your salvation is necessary.
สไลด์ ตีแช่ไปก่อนนะครับ
ศัตรูหายไป
โอ้ด็อกเตอร์ลงมาอีกโอ้โหช้างตาย พาแรก โอ้ย ได้อยู่1แลก3
The Legion have descended upon a Hellborn tower.
พองกลางแตก easy <laughs> ไปแล้วก็ easy อ้าวไม่เป็นโดนในโบเล่นอีกแล้วเหรอ โอ้มีสะท้อนแล้วเอเปกเอเปก เนี่ยนอนให้ตี
Of destroying.
ตีบ้านเอาไว้ครับโอ้โห มัน damage ตีบ้านไม่ค่อยมีนะมันเป็นตัว skill เนาะ ด็อกเตอร์ลูดมานะครับดูด ปาดขึ้นไปได้ก่อน กด wind walk นี่อ่ะปาดไปเลยด็อกเตอร์โอ้โห ไม่ได้ขยับ
Why can't we be friends?
มานาจะ 4,000 ละ 3,800 เหลือ 2,300 ครับแต่มานา 3,800 อุ้ยเอากอชมพูอีกสวยฮะอันนี้ก็ ลดกอเวท3นะครับก็จะ skill แรงขึ้นนะครับ สมัยลด5นี่แบบ <laughs> ตัวเวทต้องออกทุกตัว พอมา3คนไม่เล่นเลย แต่อย่างว่านะ3มันน้อยไปสำหรับผมคิดว่า3มันน้อยไป แต่5มันอาจจะเยอะไปแหละ สัก4ไปครึ่งทาง สวย เราก็เวทสัก4
Can't we be friends?
โอ้ยไม่เบนโยกอยู่เว้ย โอ้ตอนนี้มานา 4,300 นะครับง่ายๆเลย skill 1เนี่ย 10% ของ 4,300 เท่าไหร่อะ430บวกกับอีก70ก็เป็น 500 เข้าไปแล้ว นะฮะ skill 2อีกล่ะอีก165ครับ จะเป็น 600 กว่า
Have descended upon a Hellborn tower.
ไปกลับอะ สามารถได้สองทีอะ ไปกลับก็เป็นพันแล้ว อะไรวะเล่นดีๆไม่ต้องแจกด็อกนี่ นะขิงกันเล็กน้อย ตอนนี้ก็18นาทีครับ Parallax กดไป25ตัวครับตาย1 assist 5ครับเดโว8ช้าง4เป็นข้ามครับโอ้โหด็อกเตอร์ตายอิ่มนะ โอ้ป่า2ชุดตายเลย
Time to die. Why can't we be friends?
มาแล้วเมดเบนนี่แหละโดนเมดเบนตายแน่นอนโดนเมดเบนตายแน่นอนเมดเบน ulti นี่แหละแค่นี้แหละเมดเบน
Why can't we be friends?
เองไม่ต้อง ทำอะไรแล้ว อิ่มด้วยนะอิ่มก่อนตายก็บอกแล้วตอนนี้เมด
The Legion have descended upon a Hellborn tower.
เบนไม่ต้องทำอะไร แล้วเองทำแค่นั้นแหละ ก็คือบิงมากดตัว R ปุ่มเดียวจบแล้ว <laughs> มันป่า2ทีมานะหายไปครึ่งหนึ่งแล้วมั้ง เอ้ย เดี๋ยวผมจำอ้าวโดนเดโวรออีกแล้วเมดเบน เมดเบนอ่ะ teleport หนีไปได้ครับ ไม่แน่ใจผม ulti เมดเบนเนี่ย ตอนนี้มันยังไม่เวล16นะ ก็คือทำความเสียหาย 130% นี่ยังไม่เวล16นะ เวล16มันอาจจะเยอะกว่านี้นะครับนี่ก็130แล้วแปลว่าถ้า 100% น่ะ mana หายไปเท่าไหร่ก็โดน damage เท่านั้น mana หายไป 2,000 โดนไป 2,000 แต่
The darkness is attacking one of your structures.
อันนี้ ต้องไปหักลบก่อเวทอีกนะแต่130อ่ะแปลว่า mana หายไป 1,000 ก็โดน damage 1,300 แล้วพาแหลกเลือดอยู่ 2,500
The Hellborn have descended upon a Legion tower.
แปลว่า mana หายไป สัก 2,000 นะครับ หรือว่าครึ่งหลอดเนี่ย เมดเบน ulti นะครับ ก็ตายแล้วนะ อันนี้ในทางทฤษฎีแต่บวกหักลบก่อเวทก็อาจจะแบบ ลดเยอะกว่าครึ่งสัก
The darkness is attacking one of your structures.
10 หรือ 20% นี่แหละคำนวณคร่าวๆ พาแหลกเกิดมาแล้วครับผม นูเนอร์ยังไม่มีนะ สบายเมดเบน โอ้ย โดนช้างคิวครับ เดโวฮุกช่วย และโซชาร์จ โอ้โห ก็จะปล่อยพลังครับผม พวกเดินหนีมาแล้ว อันนี้พลังก็ไป27ตัวแล้ว ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ โอ้โห ด็อกเตอร์มันโดนใบครับผม
Why can't we be friends?
ใบ1 วิ 1 วิก็เพียงพอครับผม1วิ 1 วิก็ตายได้ แต่ตอนนี้ไอคอนมันชาร์จเยอะแล้วอะ <laughs> mana มันก็ regen ไวมากครับตอนนี้ แทบจะเปิด ulti แช่แล้ว mana จะไม่ลดเลยมั้งเนี่ย
The Legion have descended upon a hellborn.
โอ้โห ยากแล้วงี้ดูดิ <laughs> ยากแล้วหวังให้ mana มันหมดอะตอนเนี้ย
Why can't we be friends?
โอ้โห ตายอะเมดเบน
The Dark
โดนสะท้อนตายอะ
is eliminated.
นี่เปิด ulti แช่ไป
Why can't we be friends?
โอ้ มา กดเสื้อน้ำแข็งด็อกเตอร์ลูดมา ดูด เอาปาดมา โอ้โห โคตรแรงครับผม 3-2 ตัวไปแล้ว
Why can't we be
โอ้โห
The path to ascension, a Hellborn barracks has fallen
อินตั้ง100กว่าเนี่ยครับตอนนี้ mana คงไม่หมดง่ายๆแล้ว
to the darkness.
ก็คือยิ่งอินเยอะเนี่ย อัตราการ regen mana มันจะสูงนะครับ นี่มัน regen อยู่เท่าไหร่เนี่ย50-70อ่ะ มันแบบแทบจะเหมือนยูบอนะ เอาโดนฮุกออกมา กิมมอโอ้โห mana เกือบ 5,000 นะผม โอ้โห
Ascension.
เรียบร้อยอะเม็ดเบน
Why can't we be friends?
หมดแล้ว <laughs> mana ไม่ลดได้เห็นแล้วล่ะ จังหวะนี้ เอ้าไม่อยู่เหรอ
Light them up.
3 4เดี๋ยวดิ mana ขนาดนี้ครับ เปิด ulti แช่บ่อสบายสบาย เบนไล่กี่วิโห30 วิ รอครึ่งนึงครึ่งนึงไปเบน ฟ้าแรกเดี๋ยวครึ่งนึงโดดมา ulti เลยนะ โซชาร์จเข้าไป เอ้าโซลิเปอร์สับไปก่อนนะครับ ไม่รีบสับไปหน่อยไงเลือดยังเหลือน้อยอยู่เลย แต่เอ้าตายครับผมฮาแรก ตายจนได้ เดโวกัดด็อกเตอร์ไปกระชากมา เดโวทีเดียวด็อกเตอร์เอ้ยตายหมดนะครับ3ตัว
The path to ascension Is clear.
แล้วซื้อเกิดครับเดโว พาแรกออกเป็นกระทาฟ้านะ เดโวรีบซื้อเลยอะ ได้ไปก่อนหนึ่งทางนะครับ มาเกิดมาแล้วครับ ด็อกกำลังจะทำเสกช้างบอก ด็อกจอกเสกไก่อะ อะไรว่าเอาบาเล็กก่อนนะครับเอาบาเล็กก่อนโอเค มาครับรีบจบครับผมเดี๋ยวมันจะสู้กันได้โห skill หนึ่งอยู่ที่
The darkness is attacking one of your structures.
630 กว่านะถ้า skill ใส่ creep มี regen นะครับเปิด ulti ได้เลย ถ้าใช้ skill อยู่ mana ก็ลดเนี่ย regen ก็ถ้ายังไม่เต็มมันก็จะ regen ตลอด นี่ <laughs> เป็นไง ulti แช่ก็พอ
Why can't we be friends?
37ไปแล้ว
The darkness is attacking one of your structures. The Hellborn have descended upon a Legion tower.
ฮุก มันไหมเจียว
The darkness is attacking one of your structures.
โอ้ยโซลิเปอร์ได้เสกแล้วนะ โอ้โหแต่ไม่ทันเสกครับโดนช้างเสกก่อนโอ้ย 39 ตัว
Light them up. Why can't we be friends?
มาบาแลกไม่น่ารอด
The darkness is attacking one of your structures.
ด็อก เตอร์ สไลด์มาโดนใบครับ เมเบนก็ดันอยู่ใจเย็นนะบอมบนแตกแล้ว
The Hellborn have descended upon a Legion.
โซชาร์จอื้อ
The Legion have descended upon a Hellborn tower.
เฮ้ยเมดเบนมาแล้วแยกล่างอ้าวเจอพาแรกป่าสวนนะ ป่าอีกทีโอ้โหตาย40ตัวพอดี
The dark matter. Why can't we be friends?
<coughs> มาคนได้แล้ว
Hellborn is fallen. A Hellborn barracks has fallen
40ตัว แล้วสวยๆกลมๆ3
to the darkness.
รุม 5อ้าวคอแรกสุดท้ายครับจบที่40กิลนะครับผมก็ MVP นะเป็นของ Parallax นะครับก็ส่งรีเพย์ได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย